เพื่อนๆยังแต่งต้นไม้โดยใช้กรรไกรแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ เนี่ย นะครับแต่งได้นะครับถ้าเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าต้นไม้อ่ะเป็นปืดขนาดนี้นะครับ เสียเวลา นะวันนี้ผมมาแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็น เลื่อยไฟฟ้าแบต นี่นะครับของ Total นะครับ นี่ ตัวนี้ใช้แบต ยี่สิบ โวลต์นะ ครับเป็น พี สองสิบ เอส นะครับ ตัวนี้ คักๆมาเลยนะครับผมใช้มาปีกว่าแล้วนะครับไม่พังนะฮะแล้วดูใบมีดเนี่ยใช้มาปีกว่า ยังคมอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะ รวดเร็วทันใจตัวเดียวนี้ก็คือ แต่งได้ไวเลยนะครับตัวเนี้ยเขาจะมีสวิตช์อยู่สามจุดนะเป็น safety นะครับจุดที่หนึ่งก็คือเราต้องใช้มือกำนะครับจุดที่สองก็คือเราต้องดันไปข้างหน้าอย่างนี้ นี่มือกำและดันไปข้างหน้า นะครับจุดที่สามก็คือเราต้องจับเนี่ย คือมันต้องครบทั้งสามจุดนะครับเครื่องถึงจะทำงานเพราะว่ามันป้องกันไงอันตรายเหมือนกัน ถ้าจับมือเดียวได้เงี้ยแล้วเครื่องทำงานเนี่ยมือเราไปจับอยู่ตรงเนี้ยพอดีนิ้วขาดนะครับ นี่ ต้องจับทั้งสองมือนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น safety เขานะนะครับตัวนี้ ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองเลือกซื้อไปใช้ดูได้นะครับสำหรับใครที่จะต้องแต่งต้นไม้เป็นประจำนะเนี่ยดีเลยทีเดียวไม่ปวดแขน ถึงปวดก็ปวดไม่นานนะครับ